สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมหน้าโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่สองนะครับผม เมษายนนะครับผมสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับผมวันนี้มีโอกาสได้อยู่ที่ร้านนะครับผม อ่าวันว่างนะผมไม่ได้ไปเจาะบาดาลหรือไม่ได้ไปติดตั้งโซล่าเซลล์ที่ไหนนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อครับผมวันนี้มาเป็น อ่ะนำเสนอชุดประกอบส่งราคาประหยัดประหยัดหน่อยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี คนไหนหรือลูกค้าท่านใดนะครับผมที่มีปั๊มไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับผม อ่าซึ่งมีปั๊มเดิมอยู่แล้วแล้วไม่อยากจะดึงปั๊มตัวเองขึ้นอ่ะแล้วอยากจะเอาแผงโซล่าเซลล์ไปติดเพื่อขับเคลื่อนปั๊มตัวเดิมของเราสามารถทำได้หรือเปล่านะครับผม อ่า เอฟ ซี หรือลูกค้าหลายๆท่านโทรสอบถามมาเยอะเลยนะครับผมอ่าวันนี้บอกไปเลยนะครับผมว่าได้นะครับผมได้นะครับผมเราเอาแผงโซล่าเซลล์ไปเราเอากล่องอินเวอร์เตอร์ไปนะครับผมไปจ้ำเข้าสายปั๊มตัวเดิมได้เลยปั๊มทำงานเลยนะครับผม อ่าวันนี้เดี๋ยวพามาเสนอตัวนี้หน่อยนะครับผมเป็นชุดประกอบส่งเอาไปติดตั้งเองนะครับผมราคาไม่แพงนะครับผม สำหรับคนไหนที่มีปั๊มไฟฟ้าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแรงแรงครึ่งหรือสองแรงนะครับผมอยากจะซื้อไปเฉพาะแผ่นโซล่าเซลล์กับเครื่องอ่ามันราคาเท่าไหร่นะครับผม วันนี้พามาชมชุดนี้หน่อยอ่ะชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยกันเนี่ยคือแผงโซล่าเซลล์ทั้งหมดเนี่ยแปดแผ่นนะครับผมแผงเนี่ยเป็น mono half cell สามร้อยแปดสิบวัตต์นะครับผมแปดจำนวนแปดแผงนะครับผม และอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือตัวนี้เลยนะครับผมเนี่ยเนี่ย กล่องอินเวอร์เตอร์ควบคุมปั๊มน้ำอ่าตัวนี้มีหน้าที่อะไรตัวนี้มันก็จะมีหน้าที่ อ่าความหมายง่ายๆก็คืออ่าแปลงไฟจากแสงแดดให้เป็นไฟฟ้านั่นเองนะครับผมแปลงไฟแสงแดดให้เป็นไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมเพื่อจะขับเคลื่อนมอเตอร์ปั๊มน้ำของเราที่เรามีนะครับผม อ่าอย่างชุดนี้ประกอบไปด้วยแผงแปดแผงพร้อมอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับผม ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมแปดแผ่นนะครับผมพร้อมอินเวอร์เตอร์ควบคุมปั๊มน้ำนะครับผม ห้าหมื่นห้าพัน บาทฟังไม่ผิดนะครับผม ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ไปท่านก็สามารถเอานะครับผมเอาสายปั๊มของเราเนี่ยเข้าที่ราง terminal ที่เราจะต่อสายสีไปให้ได้เลยนะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับผมเอาสายไฟไปเข้าแค่สองเส้นมีไขควงตัวเดียวเราสามารถต่อใช้งานได้เลยนะครับผม อ่าอย่างชุดนี้ที่เราจะจำหน่ายไปก็คือได้แผ่นแปดแผงครับผมอินเวอร์เตอร์ตัวสองแรงหนึ่งตัวนะครับผม อ่าอินเวอร์เตอร์ชุดนี้หรือว่าแผงโซล่าเซลล์ชุดนี้นะครับผมสามารถขับเคลื่อนได้ตั้งแต่มอเตอร์หนึ่งแรงจนถึงสองแรงนะครับผม อ่าไม่ว่าจะเป็นหอยโข่งหรือปั๊มบาดาลนะครับผมเปิดได้หมดนะครับผมหนึ่งแรงถึงสองแรงนะครับผมเปิดได้หมดนะครับผมกรณีมีแดดทำงานจากแดดนะครับผมกลางคืนเราอยากใช้ไฟฟ้าเหมือนเดิมเราก็สับกลับไปเป็นใช้ไฟฟ้าได้เหมือนเดิมนะครับผมก็คือ ใช้ได้สองระบบนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วข้อดีของมันก็คือพอผ่านกล่องอินเวอร์เตอร์ปั๊บนะครับผมตัวปั๊มเราเป็นปั๊มไฟฟ้าเนี่ยซึ่งมันเคยกินกระแสไฟเยอะอยู่แล้วพอผ่านกล่องอินเวอร์เตอร์ปั๊บนะครับผมมันจะทำให้การลดอ่ามันจะทำให้ลดค่าใช้จ่ายเรื่องการใช้ไฟฟ้าไปได้แน่นอนเพราะว่าอ่าพอพอปั๊มมาผ่านกล่องอินเวอร์เตอร์เนี่ยครับผมมันจะทำให้กินกระแสแอมป์น้อยกระแสวัตต์ต่ำนะครับผมมันจะทำให้เราไม่เปลืองค่าไฟนะครับผมอ่าหลายๆคนมีปั๊มไฟฟ้าอยู่แล้วเนี่ยครับผมแล้วไม่อยากจะเปลี่ยนปั๊มอ่าเพิ่งซื้อปั๊มมาใหม่เพิ่งมาลงไม่อยากจะเปลี่ยนปั๊มเสียดายนะครับผมก็คือเอาชุดนี้ไปเลยครับผม ห้าหมื่นห้าพัน บาท แปดแผงนะครับผมพร้อมกล่องอินเวอร์เตอร์ต่อครบเซ็ตเข้าตู้เรียบร้อยนะครับผมไปถึงสามารถ มีไขควงอย่างเงี้ยครับผมตัวเดียวขันสายไฟสองเส้นอ่ะเปิดติดเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมใครๆก็ต่อได้นะครับผม แผงที่เราให้ไปก็เป็นแผง mono half cell นะครับผมมาตรฐานอยู่แล้วเกรด เอ ครับผมเป็นแผง tier one นะครับผม ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมอ่าค่าขนส่งปลายทางนะครับผมสมมติว่าอยู่ไกลๆหน่อยค่าขนส่งอาจจะประมาณพันกว่าบาท สองพัน นะครับผมก็ถือว่าไม่แพงครับเป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าหรือ เอฟ ซี ท่านไหนเลยนะครับผมเนี่ย สั่งไปนะครับผมรับประกันสองปีนะครับกล่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผม ผมรับประกันให้สองปีมีปัญหาเปลี่ยนตัวเลยครับไม่ต้องซ่อมเพราะว่ามันซ่อมไม่เป็นอยู่แล้วนะครับผมสวัสดีครับผม